สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับวันนี้เราอยู่ที่บางแสนนะครับ บางแสนแสนสุขเมือง สามมุกลือนามนะข้าวหลามหนองมนประชาชนสามัคคีนะครับผมที่นี่คือชลบุรีนะครับผม นี่ตรงนี้ก็เป็นวงเวียนนะครับ วงเวียนนะครับผม นี่ทิวต้นมะพร้าวนะครับ มะพร้าววันนี้เป็นวันศุกร์นะครับคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับโอ้โห มะพร้าวเป็นทิวแถวสวยงามมากนะครับ นี่คือบางแสน ตอนนี้ ก็ คนค่อนข้าง บางตาหน่อยนะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็สะอาดสะอ้านดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ โน่นทางโน้นก็จะเป็นที่ร้านอาหารที่ มีเต็นท์ผ้าใบให้นั่งนะครับแต่วันนี้เรามาในโซนที่ เอ่อ ไม่ต้องเสียค่าอะไรนะครับนี่เขามาปูเสื่อปูสาด นั่งนะครับ พักผ่อนชิวๆนะครับมุมนี้แต่ถ้าไปทางโน้นก็จะเป็นโซนเสียเสียเงินเสียตังค์อีกนะครับโอ้โหต้นมะพร้าวสวยงามมากนะครับผม อ่า อันนี้ก็พา พาคุณย่านะครับ พาคุณย่ามานี่
พาย่ามาเที่ยวทะเลค่ะ
เออพาพาย่ามาเที่ยวทะเลครับ สวยงามไหมคุณแม่
นะมันโมเมนต์อันนี้แล้ว
นั่นน่า ยอมยอมรับแล้วใช่ไหมว่าตอนนั้นไม่ใช่ทะเลตอนนี้คือทะเลนะเออทะเลน้อย
ย่าบอก ทะเลน้อยตอนทะเลน้อย
นี่เออ อันนี้พาพาคุณแม่หนูเชื่อมนะครับมาเที่ยวทะเลนะครับ โซนโน้นจะเป็นโซนที่ต้องเสียเงินนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับผม ต้นมะพร้าวเขียวชอุ่มเลยครับ นี่นะครับ มาทะลงทะเลนะครับผม
ว่ากูตกใจนะมันกว้างไหน
สวยงามสวยงามนะครับ บรรยากาศดีนะครับวันนี้ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอ้โหน้ำใสนะครับ
ปกติคนเต็มเลยนะคะตอนนั้นตอนเย็นๆอ่ะ
น้ำใสมากนะครับวันนี้ โอ้ น้ำขึ้นนะครับตอนนี้น้ำขึ้น อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ